ที่จังหวัดนครนายกนักท่องเที่ยวจำนวนมากพากันชมช้างป่าเขาใหญ่ที่มีจำนวนมากกว่าสามสิบตัวที่พากันลงเล่นน้ำในบ่อน้ำหลังสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกโดยเมื่อหลายวันก่อนช้างป่าที่ลงมาเล่นน้ำและกินน้ำมีเพียงสิบหกตัวแต่พอผ่านไป สามถึงสี่ วันเจ้าหน้าที่บอกว่าจำนวนของช้างป่ามีเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจเพราะไม่เคยมีช้างป่าในพื้นที่ตำบลสาลิกาที่มีจำนวนมากแบบนี้มาก่อนทางด้านว่าที่พันตรีณรินทร์ ปิ่นสกุลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บอกว่าหลังจากทราบจากสื่อออนไลน์ต่างๆว่ามีช้างป่าจากอุทยานเขาใหญ่ลงมาพื้นที่ตำบลสาลิกาเป็นจำนวนมากตนเองรู้สึกดีใจกับประชากรของช้างที่มีมากขึ้นโดยตนเองทราบข้อมูลจากผู้นำชุมชนว่าไม่เคยมีช้างป่าที่มีจำนวนมากแบบนี้มาก่อนสร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่ทราบข่าวต่างพากันมารอชมความสวยงามของช้างเวลาลงเล่นน้ำโดยช้างป่านั้นจะลงมากินน้ำหรือมาเล่นน้ำกันตอนช่วงเวลาเย็นๆ เพราะว่าช่วงกลางวันช้างจะออกไปหากินในป่า ซึ่งหายากมากที่ช้างจะมารวมตัวกันทีเดียวหลายๆตัวแบบนี้ อย่างไรก็ตามตนเองก็จะได้กำชับเจ้าหน้าที่ของอุทยานเขาใหญ่ในพื้นที่จังหวัดนครนายกให้ดูแลและคอยผลักดันช้างถ้าหากมีการบุกรุกพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านโดยจะไม่ให้ได้รับความเสียหายหรือเดือดร้อน
นะครับก็ได้ถึงความสุขของเขานะครับที่เราได้พักอุทยานให้คืนชีวิตสัตว์ป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับที่นี่นครนายกนี่ก็นานแล้วที่ไม่เคยมีแบบนี้นะครับสอบถามจากผู้นำชุมชนก็นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ช้างออกมาถึงจำนวนถึงสามสิบตัวนะครับออกมาเล่นน้ำเป็นอาทิตย์แล้วครับอันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมาเฝ้าระวังให้เผื่อว่าเขาจะออกมารบกวนชาวบ้านนะครับเราก็จะมีจัดชุดสำหรับเฝ้าระวังช้างนะครับคอยเอาช้างกลับเข้าสู่ป่านะครับเพื่อป้องกันความเดือดร้อนกับชาวบ้านนะครับ
ถือว่าหายากไหมครับที่ช้างจำนวนมากที่จะลงมาให้ชาวบ้านได้เห็นขนาดนี้ครับ
ก็หายากนะครับที่ช้างจะออกมาได้จำนวนมากขนาดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแสดงถึงความสมบูรณ์ของธรรมชาติของเขาใหญ่เราแล้วก็จังหวัดนครนายกนะครับที่คนนครนายกก็จะได้มีโอกาสได้มาเห็นสิ่งที่ดีๆแบบนี้นะครับที่อาจจะในชีวิตหนึ่งอาจจะไม่ได้เห็นบ่อยนักนะครับ